เนื้อหาต่อไปนี้เป็นเนื้อหาปกติที่บรรจุอยู่ในประวัติศาสตร์ดนตรี jazz ไม่ว่าจะเป็นหนังสือชั้นเรียนหรือสารคดี jazz มีอะไรมากกว่าตัวดนตรี jazz เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี สภาพเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ศิลปะแขนงอื่น และ jazz เกี่ยวข้องกับการเมือง การต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียม สวัสดีครับ แอดมิน JazzJae ครับ ก่อนจะเริ่มแอดมินขอเคลียร์ไว้ก่อนนิดนึงว่าแอดมินวางแผนใส่เนื้อหานี้ลงมาในซีรีส์นี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการมาของ episode นี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันใดๆในโลกนี้ ในประวัติศาสตร์อเมริกา คนผิวดำจำนวนมาก และนักดนตรี jazz มากมาย ต้องทนกับสภาวะทางชนชั้นอันเนื่องมาจากความหลากหลายทางชาติพันธุ์ พวกเขาเหล่านั้นต่อสู้ผ่านเสียงดนตรี มีเหตุการณ์เซเลบ jazz ออกมา call out ออกมาให้สัมภาษณ์ แสดงความคิดเห็น แต่งเพลง ร้องเพลง เล่นดนตรี ถ่ายทอดความคับแค้นใจ ก่นด่าสังคม เรามีเพลง jazz ที่ด่าผู้มีอำนาจที่ใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรม รวมถึงผู้มีอำนาจที่นิ่งเฉย และเชื่องช้าต่อปัญหาที่อยู่ตรงหน้า วันนี้แอดมินคัดเพลง อัลบั้ม สถานที่ และเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องมาให้จำนวนหนึ่ง แล้วเราจะไปเริ่มกันที่นิวยอร์กซิตี้ในยุคสวิงครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ช่วงเฟื่องฟูของยุคสวิง เบนนี่กูดแมนเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่คาร์เนกีฮอลล์ไป แต่ในปีนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะมีการเปิดคลับใหม่แห่งหนึ่ง ชื่อว่า Cafe Society ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเกาะแมนฮัตตัน เมืองนิวยอร์กซิตี้ ในย่าน Greenwich Village โดยมีเจ้าของคลับชื่อว่า บาร์นีย์ โจเซฟสัน คลับนี้มีความพิเศษคือสนับสนุนความเท่าเทียม ผู้คนสามารถเข้าไปในคลับได้โดยไม่จำกัดว่าผิวต้องสีอะไร ดนตรีข้างในก็มักจะสอดแทรกนัยยะทางการเมือง และสนับสนุนความเท่าเทียมอยู่เสมอ ผู้กำกับดนตรีของคลับนี้ก็คือจอห์นแฮมมอนด์แฟน jazz ตัวยงผู้คร่ำหวอดในวงการ เป็นผู้จัดการให้วงเบนนี่กูดแมน เป็นคนที่พาเคานต์เบซี่จากแคนซัสซิตี้มาสู่นิวยอร์ก ตั้งแต่เปิดคลับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด Cafe Society จะมีนักร้องประจำอยู่หนึ่งคนครับ ซึ่งก็คือ Billie Holiday เธอคือนักร้อง jazz ที่มีทีเด็ดอยู่ที่การร้องทำนอง การตีความทำนอง เธอไม่ scat solo และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า Billie Holiday ก็เอาเพลงเพลงหนึ่งมาร้องที่ Cafe Society เพลงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียกร้องสิทธิผ่านดนตรี jazz ซึ่งก็คือเพลง Strange Fruit เพลงนี้เริ่มจากการเป็นบทกวีของอาเบล มิโรโพลประพันธ์ขึ้นมาในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก่อนที่จะมีการใส่ดนตรีและทำนองลงไปในภายหลัง เนื้อหาของเพลงเป็นการบรรยายพรรณนาต้นไม้ประหลาดที่มีผลไม้เป็นศพ มีการบรรยายสภาพศพถูกแขวนคอแกว่งไปแกว่งมา สภาพของความโชกเลือดทั้งตัวผลและกิ่งก้านใบ เพลงนี้คือการบรรยายเหตุการณ์ที่คนขาวไปล่าคนดำมาแขวนคอตามต้นไม้ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากๆในทางตอนใต้ของประเทศ โดยเฉพาะในช่วงปลายของศตวรรษที่ สิบเก้า ช่วงที่กฎหมายจิมโครหรือกฎหมายแบ่งแยกสีผิวกำลังพีค วันเวลาผ่านไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก วันที่ เจ็ด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โทมัส ชิป และอับรัม สมิธ ทั้งสองคนเป็นคนผิวดำ ถูกแขวนคออยู่บนต้นไม้ มีการบันทึกภาพไว้ ถ้าเราไปดูรูป เราจะเห็นผู้คนผิวขาวรายล้อมอยู่บริเวณต้นไม้ ทุกคนมามุงดู บางคนชี้ บางคนเฉยๆ บางคนก็ยิ้ม แต่ไม่มีการใช้เฟอร์นิเจอร์พับได้ฟาดศพแต่อย่างใด เหตุการณ์และภาพถ่ายครั้งนั้น ก็เป็นแรงบันดาลใจให้อเบลแต่งเพลง Strange Fruit พอ Billie Holiday ร้องเพลงนี้ที่ Cafe Society เจ้าของคลับบาร์นีย์โจเซฟสันก็กำหนดให้เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของทุกๆคืนที่คลับนั้น ระหว่างเพลงจะไม่มีการเสิร์ฟอาหารหรือการเสิร์ฟน้ำใดๆ จะมีการดับไฟทั้งคลับ คงเหลือไว้แค่สปอตไลท์ดวงเดียวที่ส่องไปที่ Billie Holiday ที่กำลังร้องเพลงนี้อยู่ และหลังจากเพลงจบจะไม่มีการขอเพลงเพิ่มใดๆ จะไม่มีการ encore โจเซฟสันต้องการให้ผู้คนกลับบ้านไปพร้อมกับความคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์อันไม่เป็นธรรมเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับคนผิวดำ พอ Billie Holiday เริ่มร้องเพลงนี้ที่ Cafe Society เขาก็พยายามที่จะเอาเพลงนี้เนี่ยไปอัดเสียงแล้วก็ขาย โดยติดต่อไปที่ค่ายเพลงใหญ่ Columbia Records ซึ่งทางค่ายก็ปฏิเสธ ค่ายวิทยุ ซี บี เอส ก็ไม่เอาด้วย ขนาดจอห์นแฮมมอนด์โปรดิวเซอร์ของเธอเองก็ไม่กล้า ความกลัวและความพยายามที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองแบบนี้ คุ้นๆไหมล่ะครับ จนกระทั่ง Billie Holiday ก็ได้ไปเจอเพื่อนของเธอ มิลต์ กาบเลอร์ ที่ยอมให้เธออัดเสียง และวางแผงกับค่ายเพลงเล็กๆของเขาเอง ที่ชื่อว่า Commodore ไปที่อีกเหตุการณ์หนึ่งกันบ้างนะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการ call out และเพลงที่ด่าผู้มีอำนาจแบบตรงไปตรงมา เราจะไปกันที่เมือง Little Rock รัฐอาร์คันซอ ที่นี่มีเหตุการณ์ที่เรียกว่า Little Rock Nine วันที่ สี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักเรียนผิวดำ เก้า คนกำลังจะเข้าไปเรียนที่ Little Rock Central High School ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นโรงเรียนเฉพาะคนขาวเท่านั้น แต่เนื่องจากมีการบังคับใช้กฎหมายให้โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถแบ่งแยกสีผิวได้ต่อไป ทำให้ Little Rock Central High School จำเป็นที่จะต้องรับนักเรียนผิวดำเข้าไป และ เก้า คนนี้ก็คือกลุ่มแรกที่ได้เข้าเรียน แต่พอวันแรกของการเปิดเรียนจะมาถึง ก็มีกลุ่มคนขาวสุดโต่ง ที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิเหนือกว่าคนดำทั้งปวง และไม่ต้องการให้นักเรียนผิวดำทั้ง เก้า คนเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้ พวกเขารวมตัวกันมาประท้วงหน้าโรงเรียน และไม่ยอมให้นักเรียนผิวดำทั้ง เก้า คนเข้าไปในโรงเรียน ในขณะเดียวกัน Orval Faubus ผู้ว่าการรัฐอาร์คันซอ ก็ส่งกองกำลัง National Guard เข้าไปเป็นรั้วมนุษย์ ขัดขวางไม่ให้นักเรียนทั้ง เก้า คนได้เข้าไปในโรงเรียน ในคืนก่อนหน้าที่จะมีการประท้วงและการส่งทหารเข้าไปเป็นรั้วมนุษย์ป้องกันโรงเรียน นักเรียนผิวดำเหล่านี้ก็ได้ข่าวมาก่อน เขาก็เลยโทรศัพท์นัดแนะกันว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปพร้อมๆกัน แต่มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้รับโทรศัพท์สายนั้น เธอคืออลิซาเบธ เอ็กฟอร์ด นั่นทำให้เธอกลายเป็นนักเรียนหญิงผิวดำคนเดียว ที่เดินดุ่มๆเข้าไปในดงคนขาวสุดโต่งที่รวมตัวกันหน้าโรงเรียน เธอต้องเผชิญกับรั้วทหารที่ยืนเป็นแนวรั้วมนุษย์ป้องกันโรงเรียนไว้ เรามีภาพถ่ายที่เห็นเธอแบกหนังสือเดินคนเดียว ซ่อนสายตาไว้ภายใต้กรอบแว่นนั้น ในเวอร์ชั่นของวิดีโอ เราจะเห็นเธอพยายามที่จะหาช่องว่างระหว่างแนวแถวของทหาร เพื่อที่จะเข้าไปในตึกเรียน โดยมีกลุ่มคนขาวเดินตามเธออยู่ตลอด และคนขาวเหล่านั้นก็มีการตะโกนด่าทอต่างๆ และในท้ายที่สุดนักเรียนทั้ง เก้า คนก็ไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้ในวันนั้น เหตุการณ์นั้นเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ และ สิบ วันหลังจากนั้น ประธานาธิบดีดไวท์ ไอเซนฮาวก็ได้เจอกับผู้ว่าการรัฐฟาวบัส และได้คุยเรื่องนี้กัน แต่ประธานาธิบดีไอเซนฮาวก็ยังไม่ได้ออกมาตรการใดๆ เพื่อปกป้องนักเรียนผิวดำ เวลาล่วงเลยไปหลายวันจนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ณ เมืองแกรนด์ฟอร์กส์ รัฐนอร์ทดาโคตา หลุยส์ อาร์มสตรอง มือทรัมเป็ตและนักร้องที่เป็นตำนานของดนตรี jazz แล้ว ก็รู้ข่าวแล้วก็โกรธเดือดดาลกับเหตุการณ์นี้มากๆ แล้วก็เป็นจังหวะดีกับที่หลุยส์ อาร์มสตรองเนี่ยได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับนักข่าวท้องถิ่น หลุยส์ก็เลยจัดเต็มด่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวว่าสองหน้าไม่มีกึ๋น แล้วก็ด่าผู้ว่าการรัฐฟาวบัสว่าไอ้ไร้ประโยชน์เจ็ดมัม จากนั้นก็เริ่มร้องเพลงชาติสหรัฐแบบแปลงเนื้อร้องโดยมีคำว่าเจ็ดมัมเต็มไปหมด แล้วก็เป็นช่วงเวลาประมาณนั้นเอง ที่กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้มีโครงการที่เรียกว่า Jazz Ambassadors ที่จะทำการส่งนักดนตรี jazz ไปตามประเทศต่างๆ เพื่อเป็นอาวุธ Soft Power ในสงครามเย็น หลุยส์เพิ่งจะถูกเชิญจากโครงการนี้ให้ไปแสดงที่สหภาพโซเวียต แต่พอมีข่าวเรื่อง Little Rock Nine หลุยส์ อาร์มสตรองก็ปฏิเสธคำเชิญนี้ผ่านทางการสัมภาษณ์ครั้งนั้นนั่นแหละครับ เขาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าจากสิ่งที่รัฐกำลังทำกับผู้คนทางใต้ รัฐบาลไอเซนฮาวควรไปลงนรก หลังจากนั้นก็ด่าเลขานุการรัฐที่ชื่อว่าจอห์น ฟอสเตอร์ ดูลัสว่าไอ้เจ็ดมัมอีกคน แล้วก็พูดต่อไปว่าถ้าเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วผู้คนทางนู้นถามว่าประเทศกูมีอะไร จะให้กูตอบว่ายังไง หนึ่งวันหลังจากการสัมภาษณ์ หลุยส์ก็มีการเซ็นชื่อยืนยันกับความเห็นทั้งหมดที่เขาให้สัมภาษณ์ไปกับทางสำนักข่าว แต่ก็มีคำหยาบบางคำที่ตีพิมพ์ไม่ได้ ก็เลยมีการแก้คำด่าฟาวบัสจากไอ้เจ็ดมัมให้เป็นเด็กไร้การศึกษาไป แล้วคำสัมภาษณ์เหล่านั้นก็ถูกตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ตามมาด้วยสำนักข่าวใหญ่อย่าง เอ พี ก็เอาไปลงข่าว หนังสือพิมพ์ทั่วประเทศก็ลงตาม สถานีวิทยุโทรทัศน์ ซี บี เอส และ เอ็น บี ซี ก็เอาเรื่องนี้ไปออกข่าวภาคค่ำ รายงานข่าวกันแบบเต็มๆ เน้นๆ หลังจากนั้นเซเลบคนดำอื่นๆ ก็มีการออกมา call out ออกมาพูดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแจ็คกี้โรบินสัน นักเบสบอล ที่ด่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวว่าไร้ภาวะผู้นำ ตามมาด้วยเอิร์ธาคิดนักแสดง ที่ด่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวว่าไม่มีจิตวิญญาณ เวลาล่วงเลยไปอีกจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หลังจากที่มีการก่นด่าจากผู้คนเป็นจำนวนมาก ในที่สุดประธานาธิบดีไอเซนฮาวก็เซ็นคำสั่งเด็ดขาดให้นักเรียนผิวดำทั้ง เก้า คนสามารถเข้าเรียนได้ และสั่งให้ National Guard ของรัฐอาร์คันซอขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลาง เพื่อที่ฟาวบัสจะได้ไม่สามารถสั่งการให้กองกำลังนี้ไปยืนเป็นรั้วมนุษย์ได้อีกต่อไป นอกจากนั้นก็ยังมีการส่งกองกำลังเสริมจากรัฐบาลกลาง เข้าไปปกป้องนักเรียนจากกลุ่มคนขาวสุดโต่งที่เหยียดสีผิวอีกด้วย พอหลุยส์ได้ข่าวเขาก็ส่งโทรเลขไปหาประธานาธิบดีไอเซนฮาวทันที ว่าขอบใจมาก สอง ปีหลังจากเหตุการณ์ Little Rock Nine มีมือเบสท่านหนึ่งที่เป็นนักประพันธ์เพลงด้วยชื่อว่า Charles Mingus แต่งเพลงขึ้นมาด่าเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะในชื่อเพลง Fables of Faubus ซึ่งจริงๆ ก็มีเนื้อร้องที่ด่ากราดทั้งผู้ว่าการรัฐฟาวบัสที่ส่งทหารเข้าไปกันไม่ให้นักเรียนเข้าเรียน และประธานาธิบดีไอเซนฮาวที่ทำทุกอย่างชักช้า ต้องรอคนด่าถึงจะเริ่มขยับ แต่ทางค่ายเพลงต้นสังกัด Columbia Records อีกแล้วทำการเซ็นเซอร์ตัวเองไม่ยอมให้ใส่เนื้อร้องลงไป ซึ่งมิงกัสก็ยอมอัดเสียงโดยที่ไม่ใส่เนื้อร้องลงไปก่อน แล้วออกมาเป็นอัลบั้มที่ชื่อว่า Mingus Ah Um ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วหลังจากนั้นมิงกัสก็ไปซบค่ายเพลงที่เล็กกว่าอย่าง Candid ซึ่งยอมให้มิงกัสใส่เนื้อเพลงลงไป ออกมาเป็นอัลบั้ม Charles Mingus Presents Charles Mingus ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเพลงเล็กน้อยว่า The Original Faubus Fables เนื้อเพลงเพลงนี้มีการด่ากราดตรงๆ มีการเอ่ยชื่อตรงๆ ถึงผู้ว่าการรัฐฟาวบัส และประธานาธิบดีไอเซนฮาว มีการพูดถึงกลุ่มคนขาวสุดโต่ง อย่าง Ku Klux Klan กฎหมายจิมโคร และนาซี ซึ่งพอเพลงเวอร์ชั่นที่มีเนื้อร้องออกวางจำหน่าย ก็ไม่ได้มีการแจ้งความหรือจับกุมชาลส์มิงกัสแต่อย่างใด เพลงนี้นอกจากเนื้อเพลงที่มีการพูดกันตรงๆแล้ว ในด้านดนตรีก็ยังมีความทั้งดุดัน ทั้งเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็ว ฟังดูวุ่นวาย เสียงแซกโซโฟนมีความโหยหวนเหมือนกำลังกรีดร้อง ไปต่อที่เหตุการณ์ต่อไปครับ คราวนี้เราอยู่ที่เมืองเบอร์มิงแฮม รัฐอลาบามา วันที่ สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุวางระเบิดโบสถ์คนดำ sixteenth Street Baptist Church มีผู้เสียชีวิต สี่ คน ทั้งหมดเป็นเด็กผู้หญิงผิวดำอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปี และผู้บาดเจ็บท่านอื่นๆ อีก ยี่สิบสอง คน กลุ่มคนขาวสุดโต่งหัวรุนแรงอย่าง Ku Klux Klan ก็ออกมาเคลมว่าอยู่เบื้องหลังการระเบิดครั้งนี้ และสิ่งที่ใช้ในการวางระเบิดก็คือไดนาไมต์จำนวน สิบเก้า แท่ง วางไว้ใต้บันไดที่มีคนเดินผ่านพลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา เหตุการณ์และความสูญเสียครั้งนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้จอห์นโคเทรนแต่งเพลง Alabama เขาเอาเพลงนี้ไปเล่นที่ Birdland คลับ jazz ในตำนานแห่งหนึ่ง ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนั้นก็มีการอัดออกมาเป็นอัลบั้มที่ชื่อว่า Live at Birdland ที่อัดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และปล่อยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ วงที่เล่นก็คือ Classic Quartet ที่ประกอบไปด้วยจอห์นโคเทรน แมคคอยไทเนอร์ จิมมี่แกริสัน และเอลวินโจนส์ ไม่นานหลังจากการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนั้น ในปลายปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบสาม จอห์นโคลเทรนก็เอาเพลง Alabama นี้ไปแสดงออกอากาศในรายการ Jazz Casual ผ่านสถานีโทรทัศน์ เอ็น อี ซี หรือ พี บี เอส ในปัจจุบัน หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งที่นีน่าซีโมนมือเปียโนและนักร้องไปแสดงที่คาร์เนกีฮอลล์ เธอนำเพลงแต่งของเธอที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมและความปลอดภัยของคนผิวดำมาออกแสดง เช่นเพลง Mississippi Goddamn ที่เธอได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์โชกเลือดต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนผิวดำ เช่นเหตุการณ์เอมเมตฮิล เด็กชายผิวดำวัย สิบสี่ ที่ถูกแขวนคอที่มิสซิสซิปปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหตุการณ์เมดการ์ เอเวอร์สถูกลอบยิงสังหารที่บ้านพักของตัวเองที่มิสซิสซิปปีจากกลุ่มคูคลักซ์แคลนและเหตุการณ์วางระเบิดโบสถ์คนผิวดำ sixteenth Street Baptist Church ที่ฆ่าชีวิตเด็กหญิงผิวดำวัย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีไปถึง สี่ คน สองเหตุการณ์หลังนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ทั้ง สาม เหตุการณ์นี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเพลง Mississippi Goddamn เนื้อเพลงของ Mississippi Goddamn ก็เป็นการก่นด่า และมีเนื้อเพลงอยู่ช่วงหนึ่งน่าสนใจมาก เนื้อเพลงระบุว่า They try to say it's a communist plot. All I want is equality for my sister, my brothers, my people and me. ซึ่งแปลว่าสิ่งที่ฉันออกมาเรียกร้องเนี่ย มีคนชอบหาว่าเป็นกลลวงของคอมมิวนิสต์ แต่ที่ฉันเรียกร้องเนี่ย มันก็แค่ความเท่าเทียมสำหรับพี่น้องประชาชนและตัวฉันเอง คอนเสิร์ตที่คาร์เนกีฮอลล์ครั้งนั้นก็ถูกอัดออกมาเป็นอัลบั้ม Nina Simone in Concert ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีเพลงอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมอีก เช่น Old Jim Crow ที่เนื้อเพลงมีการย้ำเตือนว่ากฎหมายจิมโครหรือกฎหมายแบ่งแยกสีผิวเนี้ยมันหมดยุคไปแล้วนะเฟ้ย ไปที่อีกบุคคลสำคัญและเหตุการณ์สำคัญหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม มีเหตุการณ์ด้านขบวนการสิทธิความเท่าเทียมที่สำคัญมากๆเกิดขึ้น นั่นก็คือมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ หรือ เอ็ม แอล เค ได้กล่าวสุนทรพจน์ I have a dream ในการเดินประท้วงที่กรุงวอชิงตันดีซีที่มีผู้เข้าร่วมประมาณ สองแสน กว่าคน เนื้อหาของสุนทรพจน์มีการเรียกร้องถึงสิทธิความเท่าเทียมทั้งในด้านความเป็นพลเมืองและทางด้านเศรษฐกิจ มีการเรียกร้องให้หยุดเรื่องการเหยียดสีผิวสักทีสุนทรพจน์ครั้งนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการผ่านร่างกฎหมายสิทธิพลเมืองที่เน้นในเรื่องของความเท่าเทียมทางสังคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กับกฎหมายความเท่าเทียมทางชาติพันธุ์ในการลงคะแนนเสียงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และที่สำคัญไปมากกว่านั้น มันเป็นสุนทรพจน์ที่จุดไฟแห่งความหวังให้กับผู้ที่โหยหาความเท่าเทียม วินาทีนั้น มาร์ติน ลูเทอร์ คิง เป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของกลุ่มความหลากหลายทางชาติพันธุ์และประชาชนหัวก้าวหน้าในอเมริกาเวลาผ่านไปวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบแปด แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั้นถูกดับสะบั้นลง มาร์ตินลูเทอร์คิงถูกลอบยิงสังหารบนระเบียงชั้นสองของโรงแรมในรัฐเทนเนสซี เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ความสูญเสียครั้งนั้นส่งผลกระทบต่อจิตใจและความหวังของคนผิวสี และผู้โหยหาความเท่าเทียมเป็นวงกว้าง รวมถึงมือเปียโนเฮอร์บี้แฮนค็อกที่ในปีถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แฮนค็อกตัดสินใจทำอัลบั้มเพื่อรำลึกถึงมาร์ตินลูเทอร์คิงในชื่ออัลบั้มว่า The Prisoner อัลบั้มชุดนี้ประกอบไปด้วยเพลงทั้งหมด ห้า เพลง ทุกเพลงมีความเกี่ยวข้องกับมาร์ตินลูเทอร์คิงและหนึ่งใน ห้า เพลงนั้นก็คือเพลง I Have a Dream ที่ตั้งชื่อตามชื่อสุนทรพจน์ในตำนานของมาร์ตินลูเทอร์คิงนั่นเอง ก็จบไปกับดนตรี jazz กับเหตุการณ์ เพลงและผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมนะครับ มันยังมีเพลงอื่นและเหตุการณ์อื่นอีกมากมาย ดนตรี jazz เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียม พวกเราในฐานะผู้ที่ติดตามดนตรี jazz และศึกษาดนตรี jazz เนี่ยก็ควรที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ไว้ และสนับสนุนสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมให้กับโลกมนุษย์นี้ต่อไปครับ